สีสีสีกระจายสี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 
เจ๊เอามันเถอะ เอามัน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย ตัวปัญหาเข้าไปเลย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  เข้าไป หยุดเข้าไปเลย อู้แต่พาดแม่ตีนมันเลอะสี
ป้องใส่กูหมดเลยสิ
สีแบบนี้ เขาจะกินเขากับไปกัดเขาสีสี บอกเขาเจ้าเจ็บป่ะน่ะ ปาดพี่น้องอุ้ยแม่แม่รีเซ็ตออกป่ะนี่
บ่ออกแล้วบัดนี้
ปาดพี่น้องโอ้สีสีสี เสียเสียเมื่อนี้สีกระเด็นใส่ยายยงอย่าเครียด <laughs> อย่าเครียดอย่าเครียดอย่าเครียด มันหกไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้หรอก ยายยงเลยเสร็จสีหย่อนมากาดกันใส่สี สวยอย่าไปใกล้ดูคนสีขาว เราของแต่เฮ็ดขัวแล้วแล้วมากะกัดกันใส่
เฮ็ดจังไหนได้บัดนี้
เมืองด่าแล้วมีดอกใหญ่แล้วเครียดใหญ่แล้วเครียด
โคตรเว้ย
ขัวแล้วคองตะแล้วบักควายเขาเจ้า
น้องเอ้ยผู้ใด อยากได้บักข้าวเหนียวไปเลี้ยงก็มาเอาเด้อ
บ่ให้
บ่เอาแล้ว บ่ไหวแล้ว
ใส่อย่าเข้าไปใส่อย่าเข้าไป
มึงอย่าเข้าไป
อย่าเข้าไปเออไม่อย่าเข้าไป นะ ย้อนขัวของตะแล้วของตะทาสีเสร็จเมื่อวาน <laughs> มันจะออกไหมวะแม่แต่เก่งเสร็จมันจะเลอะไปมากกว่านี้บ่ เราไปดูข้าวเหนียวดีกว่าพี่ๆก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะบอกทุกคนก่อนว่าทุกคนอย่าดราม่านะครับไอ้ข้าวเหนียวนะฮะมันไม่ให้พ่อมันกินข้าวนะครับพอพ่อมันจะกินข้าวมันก็เลยกระโดดสับคอมันนะครับพี่ๆฮะแล้วทำให้ตอนนี้ดูเท้ามันนะครับมุดออกมา มุดออกมาเลยผมปิดล็อกก่อนก่อน มันจะออกไปหาเลี้ยงพอมัน
แล้วบัดนี้ตีนเหยียบตี
อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมฮะ ไอ้ลูกไม่ดี ทำไมไม่รักกันมึงดูตัวอย่างผัวยายงด้วยผัวเก่ายายงนะ อ๋อไม่ได้บ่ได้ปะโอเคบ่ได้บ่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  ทำไมอยู่กันดีๆไม่ได้เห็นไหม กัดกันตัวเองก็เป็นแผลเห็นไหมแล้วก็ขาเจ็บนะเห็นไหมแล้วยายก็ตีซ้ำน่ะเห็นไหมแล้วทำไมไม่ให้พ่อกินข้าวตอนตัวเองกินข้าวพ่อยังไม่โวยวายเลยแล้วขาตัวเองก็เลอะข้างหลังเลอะข้างหลัง วิ่งกูสิจับมึงตากแดดได้ปะข้าวเหนียว บางทีรักวัวให้ผูกรักลูกก็ต้องตีนะครับพี่ๆนะฮะใครที่สปอยข้าวเหนียวมากคลิปนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าบางทีมันต้องมีการลงโทษบ้างนะครับขนาดลูกเรายังดุยังด่าเลยนะครับ ดูที่ขาข้างหลังหน่อยเห็นไหมมันเจ็บนะ เจ็บจริงๆเนาะมันเจ็บจริงๆเนาะเจ็บเนี่ยพ่อกัดตรงนี้ มันจะไม่เจ็บได้ไงก็เราไปกัดพ่อก่อนมันกระโดดสวมข้อเขาหาพ้องบอกความบักเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยมันผักเขาเจ้ากำลังยืนกินข้าวอยู่มันพัดเบิ้งสีนั่นมึงผมสิเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบักเขาเจ้ามันยืนกินข้าวอยู่บัดนี้นี่บักข้าวเหนียวอยู่ๆจังไหนไปกระโดดงับข้อบักเขาเจ้าบักเขาเจ้ากับพลิกโตปุ๊บกดบักข้าวเหนียวลงพื้น ความเก่งกาจของบักเขาเจ้านั่นความเซียนมันนั่นกดบักข้าวเหนียวลงพื้นขับข้อบักข้าวเหนียวดีดกลับมาดินปุ๊บบักเขาเจ้าล็อกคอเอาเอาเอาปากกัดข้อเลย มึงสู่พอมึงบ่ได้มึงกับบ่เคยเรียนรู้
เก็บสีบ่ดีป่ะ
ยังแม่
ทางก็บ่ปิดสีป่ะ
มึงมึงตีดมึงมาที่นี่ ดำคือมืออยู่นอนข้างนอกผู้เดียวเลยมึง อุ๊ย ไม่เอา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 ไม่เป็นคนไม่ดี ไม่เป็นไรนะลูกนะ ครั้งนี้พลาดครั้งหน้าหนูก็พลาดเหมือนเดิมหนูต้องเรียนรู้นะอย่าทำแบบนี้นะเข้าใจไหม
เรื่องอย่างหาแต่เบียกให้กูมื้อใดก็ได้
ให้มันแห้งอยู่นี่นะลูกเป็นร่องรอยและบทบทบาทบทเรียนต่อไป
บัดนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้ แม่ เงี้ยกูของก็เฮ็ดแล้ว เพราะว่ามันก็บ่ได้มาจ่ายนำกูเด้
พอมันหมายถึงผัวเก่าเจ้าเถอะปะ
มึงนี่แหละ
<laughs> โอ้ยบอกจะไหนว่าบ่ได้ใจ
มึงจ่ายตอนไหน
พูด พูดมาได้ยังไงยง มันอัดยายซื้อขนมยายนี่เอ้าเนี่ยกำลังสิบอกว่าอย่าเซ็ต เอายายแม่ต้องเอาน้ำมันการมาลง
บ่แม่นมันมีสีเอ็นทับอยู่ สีจงไว้อยู่ มึงเนี่ย
เอากำลังสิบอกว่าคือบอกน้ำกะน้ำมันการลาดออก แห้งเสร็จกับแห้งเปื้อไว้เปื้อน
ลาดก็ลาดที่หลังก็ได้ตัวขันมันออกไหมน้ำมันก็มีไหม
โมเมน แม่แม่เซ็ตมันก็แห้งติดไปเห็นไหมความหมายแม่คือบอกน้ำลาดออกออก
บ่เป็นหยังแม่มีสีอยู่ห่วย จงไว้อยู่ห่วย
ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำก่อน
เอาเด้อบักข้าวเหนียวอีนอน ยายเจ้าหักมันแล้วบ่เอาแล้ว
เงินเพจบักคนนี้จากอาชีพเอาเป็นบอเดี๋ยวนี้
เอาแต่เงิน
<laughs>
เว้ย
ฟังเป็นอุทาหรณ์มาฟังก่อนเกี่ยวกับหมา ยายยุงของตะเฮ็ดขัวแล้วแล้วมากะกัดกันแล้วสีก็เลยกระเด็นถือกำแพงขัวยายยง
ข้าพูดแมนจะได้
<laughs> โอ้กูเก่งเนี่ยว่ากูลองสารพัดยาได้เด้ ฟังไปวัดบ่อยแล้วก็แบบเห็นคนแก่ร้อง ยายยงก็เลยมาเซตแต่
ให้ไปวัดไป
เจ้า <laughs> โอ้ยแม่เจ้าไก่เจ้าเป็นคนดีนะ ยายยงก็เลยมาเซ็ตแต่แหกเซ็ตกายแหกเปื้อน
แม่ยันหมาเหยียบ ยันไม่เหยียบหรอกมันเลือดอะไร
คือบ่ใส่น้ำมันหลาดลงไปมันจะออก ขัวใหม่แล้วของแต่แล้วแต่มื้อนี้หมุนอุ้ยปุย <laughs> อุ้ยแม่เครื่องเก่งแต่ว่าเก่งร้องได้ไหม
บักข้าเจ้าก็โดนเหยียบ บักข้าเจ้ามึงไม่ต้องนอนน้ำกูเลยเหมือนแรง
ยายโยงเพิ่นเลยศูนย์เลยบอกมานอนมองอื่น <laughs> นอนมองอื่น
ว่าได้นอนแล้ว
แต่ว่าจะเก่งแต่ว่าจะลองดูจะลองดูจะลองได้บ่
แต่สารพัด
เอาต่อดูต่อดูเอา มาผ่อนขั้วก่อน
มึงเว้าอีหยังกูสิศูนย์อยู่นี่ ได้ล่ะ
เราหันไปหายมาเพราะว่ามามันเตชี
เจ้าถึงคนเลยตนมันเจ้าแล้ว
เพิ่นเลยไปเกียร์มาจังอารมณ์ดีขึ้นมา <laughs> เอาละ
ไปว่าสิกินข้าวได้บ้างได้บ้างยายสำรวจตาบ้างลูก ไหนดูสิเก็บตรงไหน
บอบอ มาเขาเจ้ามันเก่งแห้งแม่เก่งเบิ่งแล้ว
เก็บตรงไหนลูกเก็บตรงไหน
มือนี้ขอลาก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้วุ่นวายสตอรี่
ดูมือ แม่มันนี่ดำเบิดเงี้ยเลยเนี่ย
สตอรี่สตอรี่
เดี๋ยว เดี๋ยวกันไกลมาตัดอันมองดำๆออกก่อน
ห่วย เอาปิดกล้องไหนไปนี่
ว่า
เอา
ตัดคนดำออกให้ ท่านผู้ชม
แม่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  แม่แม่แม่ว่าเขาเจ้าตัดขนดำแม่เบิ่งตีนมัน
บ่ แม่ มันนี่
ขวด
แม่เฮ็ดจังไดจังสินั่นได้
มาอันนี้มันเป็นมึนๆแหมมันเอาน้ำมันกาดขัดขัดออกอยู่
ตาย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 
นอกจากแม่ใส่มันไปเหยียบน้ำพื้นน้ำอย่างจังสิ เอาจังได
ให้มันไปแล่นก่อนบ่
ให้มันแม่ต้องให้มันไปแลน ให้มันแบบ ไปเปื้อนดินเปื้อนหยางออก ไปแล้ว <laughs> แม่ก็ถือค้อนน่ะ
อย่ามันแล่นมาใส่กันเนาะ
ออกมาเร็วข้าวเหนียวมึงสกปรกขักบักควย <laughs> ออกมา อย่าลืมเด้อกดไลค์และกดแชร์ให้ซ่องคอยแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย
สีน้องก็ซึมเข้าไปในตีนมันตัว
สีมันซึมบ่เขาดอกมันติดขนซื่อ
คุณน่ะ นั่น
<laughs>
หมดแล้ว ห่วย
เอาละแม่ปิดกล้องเด้อ